อ่านะคะเนี่ยค่ะ ก็ต้องมาแนะนำอ่าคุณครู YAYA WONG นะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยก็คือลีโอนานะคะโปรเจกต์ลีโอนาเนี่ย
สวยค่ะ
แล้ววันนี้นักเรียนของเรามีสามคนนะคะ ก็คือน้องลอม เอ้ยธนชัยอุ้มนี่น้องบอลค่ะ น้องบอลเป็นจริงนะคะ
สวัสดีครับ
มีกาเลนน้องลอมนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็มีแอชนางตูดนะคะนางโจคุง
สวัสดีครับ
Kiss my ass.
Kiss my ass
แอชลีย์
<laughs> แอส
สวัสดีค่ะแอชลีย์ค่ะ
คนละแอส แอชลีค่ะ เป็นนักธนูนะคะ ฝั่งนู้นก็มีมิสฟอร์จูน มีอ่าช่างมันเถอะ อันดับแรกนะคะ ก็จะมาแนะนำก่อนสำหรับผู้ที่เล่นไม่เป็นเลยเนี่ย เอ่ออีพวกตัวถึกๆดูหนาๆถือโล่เนี่ยก็จะเป็นประเภทอ่าแทงอ่ะอย่างลีโอนาเนี่ยจะเป็นแทงนะคะ ทาริกนี่ ทาริกนี่ก็คือ support แต่ดูถึกไปหน่อย ไลท์นี่เขาเรียก mid lane มิสฟอร์จูนนี่เป็น เอ ดี นะ จะไปคู่กับทาริก ส่วนทันเดนก็จะเป็น อ่าเขาเรียกเขาเรียกป่าใช่ไหม ก็จะไปคู่กับลีโอนาแต่นี่เป็นบอทฝึกเริ่มเราก็ไม่ต้องไปแคร์อะไรมาก เอาให้ว่าเคยรู้พื้นฐานกันไปก็พอ เข้าใจไหมคะ ตอบสิ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจก็ได้ครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจก็ได้
ไหวจะพูดอยู่คนเดียวอยู่ได้
ครูโหดมาก
ตั้งใจฟังไง
มาก
สำหรับคนที่ไม่ถนัดมุมกล้องเท่าไหร่นะ ครูจะบอกให้ว่า เนี่ย ตรงข้างๆแผนที่เธอเห็นรูปกล้องไหม มันจะมีคำว่าปรับแต่งมุมกล้องเธอคลิกแล้วแบบมุมกล้องมันก็จะแบบตามตัวเธอน่ะ อืม จะได้ไม่ต้องเลื่อนอะไรให้มากมายเนาะ
อือหือ
เนี่ยลองเดินดูมันก็จะตามตัวเรานะคะ อ่ะ
โอเคครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวใครจะไปกับใครฮะ ตกลงกันก่อน อืม
เดี๋ยวเนมเลยล่าง
ไปล่างไหนเนาะ เดี๋ยวครูจะไปกลางก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพวกเธอไปช่วย พวกเธอไปช่วยกันนะ พวกเธอก็แบ่งไปช่วยกันด้านบนกับด้านล่างเนาะ เธอ เธอ เธอสามารถ สามารถคลิกขวาที่แผนที่นะคะ ว่าจะไปเลนไหนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวครูจะคอยสอดส่องจากตรงนี้นะคะ เนี่ย นักเรียนน่ารักเชียว ทำไมไม่เป็นผู้ชาย น้องบอลโอเคไหมฮะ
โอเคครับโอเคมันเกิดมันเกิดนะ
อุ๊ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว ขอ ให้อ่ะ อุ๊ย อุ๊ย โอ๊ย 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 อีมินเนี่ยนเนี่ย ขอคุณตีเลย มินเนี่ยนนี่เป็นเด็กอนุบาลที่ก้าวราวนะคะ
อันนี้อะไรอ่ะแบบครูยกพวกมาตีเด็กเหรอ
ฮะ เด็กโรงเรียนข้างๆ อีพวกนี้คือเด็กโรงเรียนข้างๆค่ะ เด็ก เด็ก โอ๊ย อีไรนี่ก็เป็นคุณครูนะคะเป็น
เลนบน
อุ๊ย เล่นบนเลย โอ๊ย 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 เล่นบนเกิดอะไรขึ้นขอเสือกแป๊บ อู้ ตอนนี้ น้อง น้องรอมกำลังเปรี้ยวนะคะ เลนบน เลนบนไหวไหมฮะ เดี๋ยวคุณครูจะ
ชิวๆฮะ
คุณครูจะสาธิตนะคะว่าการหวดการหวดสุดอ้อ
โอ้โห <laughs>
ตีตีตีเท่าไหร่ อืมอืมอืมเดี๋ยวมากำเริบเสบสาร นี่ฉันเป็นครูใหญ่เลยยะ นะมันไม่เข็ดค่ะมันไม่เข็ด
ทั้งโรงเรียนมีครูอยู่คนเดียวปะเนี่ย
ค่ะครูอะ อ้าว นักเรียนคะครูได้ครูจัดการมันแล้วค่ะครูฝั่งตรงข้ามมันอ่อนนะคะ
ตบมือค่ะนักเรียนตบมือให้คุณครูค่ะ
นักเรียนไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวถ้านักเรียนเกิดปัญหาอะไรเดี๋ยวครูจะรีบไปช่วยทันที อุ้ยน้องรอมคะน้องรอมระวังเลือดค่ะกรณีแบบนี้นะคะน้องรอมควรจะแอบในพุ่งหญ้าและกลับบ้าน นี่ดักโจ้คุมิ
ก็ อ่ากูตายแล้วค่ะ
นี่ดักโจ้หล่อนไม่สอนไม่ฟังเลยจริงๆเลยฮะ เฮ้ย ทำอะไรของหล่อนเนี่ย
โอ้โหเดินผิด
อ๋อไม่เป็นไรค่ะนัก
ไม่น่าโง่เลย
ไม่เป็นไรค่ะนักเรียนมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ โอ๊ย ไม่ต้องซีเรียสค่ะ
บอดค่ะ
ถูกค่ะ มันเป็นแค่บอทโง่ๆนะคะนี่นะนี่นะกูจะตีมันเท่าไหร่ก็ได้
บอดก็โง่ที่กูโง่กว่า
มี
อ้าว
มีความรู้สึกว่าโง่กว่าบอท
อ้าว อ้าว อุ๊ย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 นางนาง กลับบ้านก่อนได้นะคะ กดครั้งนี้กด B ก็จะเป็นการกลับบ้านนะคะนักเรียน
เข้าเลยนะ เข้าเลยนะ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 
อุ้ย ฝั่งนู้นกำลังเปรี้ยวค่ะ
ฟัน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 ค่ะฟันค่ะ
กำลังเปรี้ยวค่ะ
อย่าหยุดค่ะอย่าหยุดค่ะ
ดีค่ะนักเรียนค่ะ อุ๊ย
เฮ้อจะตายแล้วค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยหนีแล้วค่ะหนี ครูแนะนำว่าอย่าอย่าหิวมากนะคะไม่งั้นจะเป็นผลเสียกับตัวเอง นะคะ เอาละค่ะนางนางโจ้คุมิใช่ไหม
ใช่ทำไมเหรอ
หล่อน หล่อนต้องอ่ารู้จักการออกของก่อนนะคะกับน้องโป เธออันดับแรกเธอต้องกด B นะคะเพื่อวาร์ปกลับบ้านอืม ไปแอบแอบในพุ่มหญ้าก่อนก็ได้ แล้วก็ให้กด B อู้ยเก่งมากค่ะเก่งมากนางโจ้คุมิเก่งมาก
อะไรวะ
เอาอีนี่ เธอก็เอออเดี๋ยวสิ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ดีค่ะเธอตบนักเรียนฝั่งนั้นจนตายนะคะเก่งมากเลยจริงๆ อันดับเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะสอนว่าเธอจะวิ่งเร็วยังไงออกของยังไงทำยังไงให้ตีแรง
โอ้ฝั่งนู้นเวลห้าแล้วอะ เอาไปแค่บอดนะ
<laughs> ใช่มันเป็นแค่นักเรียน
อะไรเนี่ย
โอ้
โง่ๆจะมาเก่งกว่านักเรียนฉันได้ยังไง
<laughs>
นี่นาง นางเจ้าคุมิเธอต้องรู้จักอ่าการออกของนะคะ
อ่าฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอขอครูตีกับอีครูใหญ่โรงเรียนนั้นแป๊บนะคะ มันตีครูมันตีครูค่ะ
ควรฟ้องกระทรวงศึกษาไหมอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไม่ต้องค่ะ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ยนักเรียนอนุบาลไล่ครู
อ๋อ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 
เป็นยังไงบ้างคะ หลบก่อนค่ะหลบก่อนค่ะ อย่าอย่าอย่าหิวนะคะ อย่าหิว หิวในที่นี้หมายถึง อ่า การที่แบบ
หิวโซค่ะ
การที่แบบอยากได้มันมากจนแบบตามจนตัวเองตายนะคะ อย่าอย่าทำอย่างนั้นค่ะมันไม่ดีนะคะ อย่าเหมือนครูนะคะ อย่าเหมือน อย่าเหมือนครูชันลี่นะ
กูหิวเหรอ
<laughs> อย่าเหมือนครูชันลี่นะคะ
ทำไม ถึงกันนินทากันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ อย่าไปบอกมันนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวคลิป on air ก็รู้แล้วไหม
<laughs> เดี๋ยวไปตัดออกค่ะ
โอ้โหนาง
<laughs> น้อง
กลับบ้านแล้วค่ะ
น้องรอมต้องรู้จัก อ่า save save ไว้หน่อยนะคะ ไม่งั้นจะโดนมันสวนกลับ ส่วนนางนางโจ้คุมิหล่อน หล่อนอย่าไปให้ป้อมยิงนะคะเฮ้ย
จะตายแล้วช่วยด้วย
กด เธอต้องกด B กลับบ้านเพื่อไปฟื้นฟูพลังนะคะ ไหนลองทำให้ครูดูหน่อยสิฮะ
กดเลยนะตัวบีเหรอ
ตัว B ค่ะ เพื่อ
กดแล้วว่าครูมันไม่ไปอ่ะ
กด B ยืนเฉยๆสิคะ
โอ้โห
อุ๊ยอุ๊ยเพื่อนลำบากค่ะ เพื่อนลำบากทำไงคะ สมน้ำหน้า
ยอมตายเพื่อเพื่อนเลยนะ
ดีค่ะ ให้ผู้ชายรอดไปค่ะ กระเทยกระเทยต้องตาย
<laughs>
อ่ะอันนี้เออนี่หล่อนกลับบ้านแล้วเนี่ย เธอเห็นอีร้านค้าข้างๆไหมเธอต้องคลิกไปที่ E อีร้านค้าที่มีเขานะคะ เออ นั่นจะเป็นร้านค้านะ
เนี่ยเหรอ
มันจะมีคำว่า อ่า ไอเทมแนะนำนะ เออ เธอก็ต้องออกไอเทมแนะนำชิ้นสองชิ้นก่อน แล้วมันจะมีรองเท้า ใช้แค่ข้างเดียวนะคะ ถึงเรามีสองตีนแล้วก็ต้องออกรองเท้าข้างเดียว
รองเท้าที่ราคาหนึ่งพันหนึ่งร้อยใช่เปล่า
โอเค
ใช่ใช่ค่ะ ออกรองเท้าค่อยๆออกไปทีละอย่างนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะช่วยดูค่ะ เดี๋ยวมันจะอัปเกรดรองเท้าได้นะว่าแบบให้ตรงกับสายอาชีพของเราอะค่ะ
อ๋อ
ดีใช่ไหมล่ะคะ โอ๊ยตายแล้ว อืมครูใหญ่โรงเรียนนั้นมันร้ายนะ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นคะอ้า ระวัง
แปดค่ะ
เอออย่างนั้นแหละค่ะ อย่างนั้นแหละค่ะไม่ตายแล้ว ว่าแต่ดู เดี๋ยวเล่นตัวเองเอาไม่รอด อุ้ยอุ้ยมันฆ่านางรอมเธอต้องแก้แค้นให้เพื่อนนะคะ
เฮ้ย ได้เลยค่ะมาค่ะ
<laughs> เอามันค่ะ อย่าแพ้มันนะคะ อย่าแพ้มันค่ะอย่าแพ้ค่ะ
ตายแล้วจะตาย
แพ้หักคะแนน แพ้ติดศูนย์ค่ะ แพ้ติดศูนย์ แพ้ครูให้ศูนย์นะคะ
ให้ศูนย์
อย่าแพ้มันค่ะ
อ้าว
ว้าย
Help me please.
อุ้ยตายแล้ว อุ้ยเก่งมากค่ะ ลูกศิษย์ครูเก่งสุดๆ
โอ้ come on
โดนไล่ตามทำไงดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวครูไปช่วย
นี้ค่ะแปดค่ะ
วิ่งมาหาครูค่ะ วิ่งมาหาครูค่ะ วิ่งมาหาอ้อมอกครูเร็วๆ วิ่งมาหาอ้อมอกครูเร็วๆ วิ่งมา วิ่งมาเร็วๆทำอะไรนักเรียนกูฮะ
ช่วยด้วย
อ้าว อ้าวทำนักเรียนกูเหรอทำนักเรียนกูเหรอ พวกหล่อน พวกหล่อนกล้า พวกหล่อน อืมทำนักเรียนฉันเหรอ
ตายอีกแล้ว
ใครกล้าทำนักเรียนฉันแล้วมันต้องเจออย่างนี้
อุดอุด โอ้ my god ฉันตายแน่ฉันตายแน่ฉันตาย
โอ๊ยฉันโดนมันสตัน นี่เองฉันแก้แค้นให้นักเรียนสุดใจค่ะ
<laughs>
ใครมันทำนักเรียนฉันค่ะหัวเราะเลยนะว้ายน้องล้อม หนีแล้วเออ
ไม่
ใครมันทำน้องหลอมฉันเอ้ยฉันโกรธแล้วนะ อืม
ไปเลยค่ะ
ฉันโกรธแล้วนะมันจะหนีไปไหน ใครทำน้องหลอมฮะใครทำน้องหลอม ทำไปก่อนค่ะฉันยังไม่มีปัญญาสู้ อุ้ยเลิศมากค่ะ นางโจ้คุมิเอาให้ได้อย่างเพื่อนสิคะช่วยเพื่อนเร็วค่ะช่วยเพื่อนเร็ว อย่ายิงอย่ายิง
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ช่วยอะไรฉันฉันเห็นเธอยิงเด็กอนุบาล ช่วยอะไรคะเธอฉันเห็นเธอยิงอนุเด็กอนุบาล อุ้ยอย่างนั้นแหละค่ะอุ้ยเลิศมากอุ้ยเลิศอุ้ยอุ้ย เพื่อนมีอันติวืดนะคะ ยิงมันเข้าไปค่ะเอออย่างนั้นแหละค่ะ อย่าหิวค่ะอย่าหิวระวังป้อมค่ะดีมาก
อ่ะกูโดนป้อมเล่นอีกแล้วครับ
เอาเอามันให้ได้ค่ะเอามันอู้เอามันให้ได้เอออย่างนั้นแหละค่ะ นางโจ้คุมิดีมากค่ะเอาไปสิบคะแนนนะคะข้อหาแบบ ป้อมจะยิงแล้วสามารถวิ่งกลับมาทันนี่นี่คือตัวอย่างที่ดีที่ต้องเอาอย่างนะคะอย่าหิวเกินอย่าหิวเกินตัว หวดเข้าไปหวดเข้าไปฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำน้องรอมอีกน้องรอมค้านถอยค่ะน้องรอมถอยค่ะ
ขอตีกับเด็กอนุบาลแป๊บ
แต่โจ้อ่าเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้นะคะว่าตีเด็กอนุบาลนี้เราก็ได้ตังค์เหมือนกัน เออทำอะไรโอ๊ยอีนี่อีนี่เปรี้ยวเหรอฮะเปรี้ยวกับฉันเหรอ ไว้อย่ามาทำอย่ามาทำดีโอน่านะอย่าทำดีโอน่า
โอ๊ย รู้สึกสวยจัง
อย่ามาทำ <laughs> อย่ามาทำลูกศิษย์ฉันนะฉันรักลูกศิษย์ ฉันต้องช่วยศิษย์ก่อนนะคะศิษย์ไม่ไหว อืม นี่แหละ อ๋อน้องรอมระวังค่ะระวังอย่าไปยืนใกล้ภูเขาน้ำแข็งมัน เดี๋ยวให้มันให้มันเดินมา มันเดินมา เดี๋ยวครูจะจัดการมันเองค่ะ
รออยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาสิมา
เธอพวกเธอไหวไหมครูจะได้กลับไปดูบ้าน
<laughs> ให้ให้คุณครูโชว์โชว์พาวโชว์พาว
อ๋อให้ครูโชว์พาวใช่ไหมได้
เชื่อแล้วค่ะ
เนี่ย
โอ๊ยมาเร็วๆสิ
มีดูดูเอาไว้นะคะว่าถ้ามันใช้ skill ไปแล้วมันจะติด cooldown ทำให้เราสามารถโอ๊ยช่วยด้วย มันมันล่อ
คุณครูโดนตามช่วยด้วยอ้า
อ้า หนีก่อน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 ครูมาแล้วครูมาแล้ว
ไปเลยค่ะคุณครูไปค่ะ
มิสฟอร์จูนอย่าตามผม
นางโจ้หลบนางโจ้หลบเขาป้อมเก่งค่ะเก่งเก่งเก่ง
รอด้วยเดี๋ยวกำลังจะไปช่วย
ดอมจัดการจัดการ
ล่อมันเข้าป้อมล่อมันเข้าป้อมล่อมันเข้าป้อม
จัดการมัน
กลับมาเร็วกลับมาก่อน
มันไปแล้ว
ไหนไหนอีไหน
มาแล้วมาแล้ว
อีนี่ใช่ไหมอีนี่ใช่ไหมทำลูกศิษย์ฉันเนี่ยฮะอีนี่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีฟอร์จูนจัดการมัน
อีนี่ใช่ไหมอีนี่ใช่ไหมอีนี่เหรออีนี่อีครูใหญ่หัวโล้นเนี่ยมึงจะหนีไปไหนฮะมึงจะหนีมึงจะหนีไปไหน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 
กูใหญ่หัว
อ้าวช่วยครูด้วย นี่นางนางเจ้ามาเร็วๆครูจะสาธิตให้ดูถึงการจู่โจมนะฮะ
ไหนวะครูอยู่ไหนวะ
<laughs> ครูอยู่นี่ค่ะ เนี่ยครูวิ่งมาแล้วเธอเธอลองยิงยิงใส่มันดูสิคะกดเล็ง
อ๋อเห็นแล้ว
skill ใส่มันเนี่ยอีเนี่ยอ้าวมันทำร้ายครูค่ะ
เราเข้าไปเราตายแน่
เนี่ยระวังป้อมเอาไว้นะคะเดี๋ยวมันจะยิงตูดเรา
เอาเลยเอาเลยลอมลอมลอม
และและและ skin เนี่ยเธอใช้แต่แต่ไอ้พวก
นั่นแหละค่ะโอ
อุ้ยเลิศค่ะน้องลอมเก่งมากนะคะ
้ ลองฟันต่อไปค่ะลองฟันต่อไปค่ะ
อุ้ยน้องบอเก่งอีกแล้วค่ะเลิศค่ะ
ฟันต่อไป ไปค่ะไปเรื่อยๆค่ะ
อีนี่ใช่ไหมคะที่มันทำร้ายนักเรียนฉันอะ อีนี่ใช่ไหมฮะ เลิศค่ะหล่อนหล่อนได้คิวเป็นครั้งแรกนะคะ เธอต้องหัดใช้ skill จู่โจมศัตรูนะคะเพื่อที่จะแบบ เพื่อที่จะแบบรุกมันให้มันหนีไปนะคะทำให้มันกลัว ไหนเธอลองรุกมันให้ฉันดูหน่อยเดี๋ยวฉันจะแอบตรงนี้ <laughs> เป็นครูที่ดีมากค่ะ
มาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน
เอ๊ะเธอเธอหลบมันด้วยสิเอ้ยเอ้ย ทำลูกศิษย์ฉันเหรอ
เจ๊จะตายแล้วโอ้ย
เดี๋ยว ครูมาแล้ว ครูมาช่วยเธอแล้ว ว้าย ไว้นางลีโอน่าไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่
อยู่ไหน ว้าย ต้องไปช่วย
อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ฉันต้องไปช่วยนักเรียนฉันก่อนมีใครตามมาไหม
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วใช่ไหม
มันจะตายแล้วค่ะแต่ว่าเราเราไม่สามารถเราต้องระงับความโลภของเราค่ะ
ดูท่าวิ่งครูสิคะเนี่ยถุงน่องลุยแล้วค่ะ
<laughs>
ไหน อุ้ยมันบุกกันมาแล้วค่ะ มันบุกกันมาแล้วอุ้ย นี่เห็นไหมคะว่าไม่เรียวฉันหวดได้เร็วขนาดไหน กลัวละสิกลัวใช่ไหมฮะกลัวก็หนีไป
นั่นเสียงไม้เรียวหรือว่าเสียงไม้ไล่แมลงวัน
<laughs> หล่อนกลัวใช่ไหมล่ะ กลัวใช่ไหมอืมนี่หนีไปไหน นี่ค่ะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเออไปทัน
อุ๊ยเก่งมากค่ะนักเรียนครูภูมิใจในตัวพวกเธอจริงๆเลยน่ะ นี่เป็นการฝึกกับโปรแกรมทดลองนะคะ
โอ้โห
Danger Room X-Men นะคะ หลบไปก่อนค่ะหลบไปอยู่กองหลัง หลบไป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 โอ๊ยโจหนีไปโจโอ๊ย โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะกูจะแก้แค้นให้เธอเอง กูจะแก้แค้นเอง
รู้สึกตายพร่ำเพรื่อมากเลยอะ
เธอเธอเพิ่งเล่นแมตช์แรกนะคะเธอจะเอาอะไรบ้าง
Legendary เทพแล้วค่ะ
เอาเลยนี่แน่
เลิศค่ะ นักเรียนครูนี่เลิศทุกคนเลยนะฮะ
ข้างล่างนี่
อ๋อโดนลุมโดนลุมสามลุมสาม
ไหนมันอยู่ไหน
ตรงนี้
Legendary
เธอเอามันนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูไปช่วยทงก่อน
อืม
นักเรียนคะเป็นไงบ้างคะครูมาแล้ว
ฮัลโหลมาแล้ว
ไม่ยอมออกจากป้อมเลยค่ะ
ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ
เป็นห่วงป้อมมากเลยค่ะ
พวกมัน <laughs> พวกมันพวกมัน นี่คือตัวอย่างที่ดีนะคะเราต้องไม่ทิ้งป้อมไปไหน <laughs> ยึดโรงเรียนค่ะ <laughs> นี่แหละเพียง
ครูใหญ่พายึดโรงเรียน
ครูใหญ่พายึดโรงเรียน
เอาไอเทมเชิงลบครบหมดแล้วออกอะไรต่อ
<laughs> ก็ไม่ต้องออกค่ะ เธอเก่งแล้วค่ะตอนนี้เธอเก่งแล้วเธอสามารถเปรี้ยวได้ทุกสถานการณ์หรือเปล่า
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
จะหนีไปไหนฮะ เอามาเลยค่ะลีโอน่า นี่ลูกศิษย์ครูต้องชนะเอาเอาเอาไปเอาไปแบ่งกันกินค่ะ
เอ้ยอีกนิดเดียว
จะหนีไปไหน
เอ้า
แบ่งกันกินเลยค่ะนักเรียนค่ะเนี่ยโอ้
ไปด้วย
เออรอรออีกคนก่อนนะคะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งยึดค่ะเราต้องอยู่ให้พร้อมหน้ากันนะคะ เราต้องจบอย่างสวยงามให้พร้อมหน้ากัน ว้ายตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยครูโดนตีครูโดนดูดครูโดนดูดค่ะครูโดนดูด
ครูไม่ชอบเหรอครับครูโดนดูด
โอ๊ยครูชอบดูดค่ะครูชอบดูดค่ะครูไม่ชอบโดน
อ้าวเหรอ อันนี้เข้าใจผิดเหรอ
นี่อีนักเรียน พูดอะไรเดี๋ยวฉันให้ติดรอติดศูนย์เลยนี่ นี่ตีมันเข้าไป อืมอีนี่ถึกนะคะอีนี่ถึก
อ๋อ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 
ครูครูไล่ตบครูไล่ตบค่ะแล้วจะถึงวินาทีประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็จะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
<laughs> ว้าย เอ๊ะ อีนี่อีนังโจครูเราทำอะไรเราใช้แอคทีฟยิงไม่ได้เหรอ ฉันจะฉันสอนให้ว่า โอ้ชนะอีกแล้ว เดี๋ยวครูจะเข้ายึดสื่อกระจายเสียงนะคะ ดีเจยาย่ามาแล้วค่ะตืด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  เพื่อนๆไปฮะ
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ดีเจโซล่ามาแล้วค่ะเปียงคุณครูดีเจนะคะ
อ๋อได้
นอนเธอต้องไม่บุกมัน โยโยโยกหัวเร็วโยกหัวเอ้าเอ้า เราจะเอาชนะไปด้วยเสียงเพลงนะคะเด็กๆฮ่าเต้นเข้าไปนางแอนนี่ค่ะ
เขาไปกันหมดแล้วครับครู
ไม่มี ไม่มีใครไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
มาทำไม
โอ๊ยช่วยด้วย โอ๊ย เฮ้ยอย่าอย่ามาแหย่มกับดีเจคุณครูนะคะนี่แน่ ใครแหย่มกับดีเจคุณครูคะ ปิ้วนี่แน่ <laughs> เออเออเออ
โอ้ยโอ้
ยกตูดแล้วไปมา